สวัสดีครับเพื่อนๆชาว ROM Classic ทุกท่านครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเกมนี้กันนะผมว่า 1 วันเนี่ยเราจะต้องใช้เวลากับมันเยอะมากน้อยแค่ไหนนั่นเองครับ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P2Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว 24 ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P2Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
เอาละครับก่อนอื่นนะครับที่จะพูดถึงเรื่อง 1 วันนะครับก็ต้องบอกก่อนเลยว่าช่วงต้นเกมนะครับวันแรกๆ หรือว่าสัปดาห์แรกที่เกมเปิดเนี่ยเราจะใช้เวลาอยู่กับเกมนี้เยอะมากๆครับเพราะว่า ROM Classic นะครับเป็นอีกหนึ่งเกมที่มี quest เนื้อเรื่องหรือว่า quest เสริม quest อะไรต่างๆที่ค่อนข้างเยอะเลยเมื่อเทียบกับเวอร์ชันอื่นนะก็จะใช้เวลาอยู่กับ quest เนี่ยเยอะนะครับกับอีกอย่างหนึ่งที่เราจะใช้เวลาอยู่กับมันเนี่ยก็คือเรื่องของสมุดนั่นเองเกมนี้เป็นเกมที่เราจะต้องปั้นสมุดการปั้นสมุดก็ได้จากการไปตามถ่ายรูปตามสถานที่ต่างๆไปชิมอาหารใหม่ๆไปปลดล็อกบอสอะไรต่างๆตีมอนให้ครบอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมยิ่งคุณทำสมุดได้เยอะความสะดวกสบายในการเล่นเกมนี้ก็จะยิ่งมีมากนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์แรกๆเนี่ยในแต่ละวันคุณจะค่อนข้างวุ่นวายนะครับแล้วก็เล่นได้แบบเยอะมากๆนะครับแต่พอถึงจุดหนึ่งที่โอเคทำพวกเนื้อเรื่องอะไรเสร็จหมดแล้วทำพวกสมุดได้ลงตัวแล้วเล่นสบายแล้วเนี่ยใน1วันเนี่ยก็จะใช้เวลาไม่เยอะมากครับเริ่มกันที่อย่างแรกเลยที่คุณจะต้องใช้ทุกวันนะครับก็คือเรื่องของ stamina นั่นเองนะครับผม stamina นะครับไอตัวด้านบนเนาะตรงนี้ผมเคยอธิบายไว้ในคลิป stamina นะครับผมว่าตัวด้านบนเนี่ยถ้าเป็นช่วงแรกเนี่ยเราจะมี 3,500 ถ้าเป็นคลาส2เราจะมี 5,500 นะครับถ้าเป็นคลาส high class เนี่ยจะเป็น 7,500 แล้วเป็นคลาส3จะมี 11,000นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องทำทุกวันนะครับ 3,500 เนี่ยก็คือหมายความว่าเราจะต้องตี monster ทั้งหมด 3,500 ตัว 5,500 ก็ตี 5,500 ตัว กรณีที่คุณไม่กดโซ่นะถ้ากดโซ่ก็หาร 4 ลงไปนะครับอันนี้คือจำนวน monster ที่เราจะต้องไปฟาร์มไปตีต่อวันนั่นเองไม่สามารถดองได้ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไม่ใช้ stamina นะครับในแต่ละวันนะ ในวันถัดไปเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ดองไว้ให้เรานะครับ แต่ว่าเขาจะส่ง EXP คืนมาให้แบบนี้ พร้อมกับมันก็จะไปฟาร์มของมั่วๆมาให้เราในช่วงเลเวลเราแบบนี้อย่างเงี้ย อันนี้คือเมื่อวานผมไม่ได้ฟาร์มนะเนี่ย เกมมันก็จะส่งของมาให้แบบนี้เห็นปะมันจะมีพวกขยะเอยอะไรเอยได้ EXP เอยพอเรากดรับก็จะเป็นประมาณนี้ครับนี่เห็นไหมปึ๊บเหมือนกับว่าโอเคเราลืมฟาร์มอะเกมก็เลยส่งระบบส่ง EXP ส่งอะไรมาให้เลย สิ่งนี้เนี่ยจริงๆไม่ควรนะถ้าเป็นผู้เล่น Active เนี่ยเราก็ควรจะฟาร์มให้ครบทุกวันนั่นเอง ซึ่งตรงนี้ถามว่าเสียเวลามากไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละคน เพราะว่าแต่ละคนฟาร์มไม่เหมือนกัน บางคนฟาร์มคนเดียว บางคนฟาร์มเป็นตี้ บางคนฟาร์มเร็วมาก ตีมอนที2ทีตาย บางคนตีมอนที5-6ทีกว่าจะตายนะ เพราะฉะนั้นความเร็วตรงนี้แต่ละคนไม่เท่ากัน ยิ่งคุณทำตัวละครให้เก่งกับการฟาร์มได้เท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งประหยัดเวลาตรงนี้นั่นเองครับ อีกหนึ่งอย่างที่ต้องทำทุกวันเลยนะครับผมก็คือตัวของ Daily Board นะครับ Daily Board ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผมก็จะให้เราเนี่ยทำ quest วันละ 3 ครั้งนั่นเองครับผม ซึ่งก็จะมี quest ต่างๆ ให้เราเลือกเนาะ ตรงนี้เนี่ยของที่แตกต่างกันเนี่ยก็จะเป็นของรางวัลนะครับ อย่างเช่นบางอันก็จะได้เป็นโซ่ บางอันก็จะได้เป็น playing pack card บางอันก็จะได้เป็น wing อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่ง quest board ของเกมนี้เนี่ยโคตรจะง่ายทุกคนนะฮะ คือจริงๆ แทบจะไม่ต้องทำเลย ถ้าเกิดเรารู้จักสิ่งที่เรียกว่าข้าวปั้นครับข้าวปั้นเนี่ยจะเป็นตัวcurrency ที่สามารถเอาไว้เคลียร์ quest board ได้เลยนะครับ ซึ่งเราหาได้จากการที่เราเลี้ยงสัตว์ สัตว์จะมีข้าวปั้นให้เราทุกวัน หรือเราจะเอาตัวแต้มเนี้ยมาแลกก็ได้ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นแต้ม daily ที่เราได้ทุกวันอยู่แล้ว ก็จะมีให้แลกข้าวปั้นแบบนี้ พอเรามีข้าวปั้นแล้วเราก็มาที่ quest board ครับ เสร็จแล้วก็สามารถที่จะ skip board ได้เลยนะครับผม กดปุ๊บ ปุ๊บ นี่เห็นไหม คือไม่ต้องทำเลยครับ คือคุณแค่มาจิ้มปุ๊บ จิ้มปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ แต่ถ้าช่วงแรกๆยังไม่มีข้าวปั้น คุณก็สามารถกดทำเองได้นะ มันก็จะเป็น quest ง่ายๆ daily ให้เราทำไปเดินไป map นั้น map นี้แล้วก็ไปตีมอนอะไรแบบนี้ครับ และอย่างที่3นะครับที่เราไม่ควรจะพลาดในแต่ละวันนะครับ หรืออาจจะพลาดได้เพราะว่ามันสามารถดองได้ก็คือเจ้า stamina แถวล่างนี่แหละนะครับ stamina แถวล่างเนี่ยมันก็จะมีให้เราวันละ 150นะครับสามารถที่จะดองทบไปได้นะครับผมซึ่งตรงนี้เนี่ยบางวันเราอาจจะทำบ้างไม่ทำบ้างก็ได้เนาะ stamina ตรงนี้ก็คือเอาไว้ใช้ในการลงดันต่างๆเนี่ยช่วงแรกนะครับการผ่านครั้งแรกเราก็จะต้องเล่นเองผ่านเองให้ได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่พอผ่านไปแล้วนะครับผมเราสามารถที่จะกด skip หรือว่ากวาดล้างแบบนี้ได้เลยครับปุ๊บนี่เห็นไหมครับ เราก็จะได้ของมาเลย ไม่จำเป็นต้องเสียเวลาในการเล่น เพราะนั้นเรื่องของการลงดันเนี่ยก็จะสะดวกสบายมากๆนะครับในส่วนของดันที่ต้องใช้ stamina ในการเล่นนะครับก็จะใช้เนี่ย30ปุ๊บเนี่ยกดกวาดล้างปุ๊บ มันก็จะกินตรงนี้ไป 30 เรียบร้อยแค่นี้ครับ ส่วนดันที่เหลือนะครับก็จะเป็น dungeon ที่เป็นพวกรายสัปดาห์อะไรแบบนี้มากกว่านะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพวกดันรายสัปดาห์เนี่ยคือมันไม่ได้ fix เวลาไว้เนาะภายใน 7 วันเนี่ยอย่างเช่น100ชั้นเนี่ยคุณสามารถที่จะเลือกวันลงกับเพื่อนๆได้เลย บางคนอยากจะเคลียร์วันจันทร์ บางคนอยากเคลียร์เสาร์อาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คุณสามารถ manage เวลาได้นะครับ ส่วนความเร็วในการเคลียร์อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับปาร์ตี้ของคุณนะครับว่าคุณสามารถเคลียร์100ชั้นได้ไวขนาดไหน หรือว่าเคลียร์พวก Dungeon Oracle ได้เร็วขนาดไหนนะ พวกนี้มันก็จะมีบอกหมดเลยนะครับผมว่ามีดันอะไรให้เราลงบ้างนะครับนะถ้าคุณเคลียร์แล้วเล่นเป็นอะไรแล้วเนี่ยทุกอย่างมันก็จะไวไปหมดนะครับผมอีกหนึ่งอย่างที่ห้ามพลาดนะครับคุณจะต้องทำทุกวันก็คือการบริจาคกิลครับนะเวลาเราเข้ากิลมาเราจะเจอกับพี่หัวเขียวตัวนี้นะครับและเราเนี่ยก็ มาทำการบริจาคกับเขานะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆในช่วงต้นเกมเลยนะครับ เพราะว่าการบริจาคเนี่ยมันจะทำให้คุณเนี่ยได้ตัวของแต้มกิลแล้วก็แต้มของเฟืองเอาไปอัพกับระบบเฟืองนั่นเองนะครับ แล้วก็สำคัญมากๆกับผู้เล่นที่ต้องเช็ครายชื่อสมาชิกในกิลเนาะการบริจาคตรงนี้ครับมันก็สามารถเช็คความ active ของเพื่อนๆในกิลได้ด้วยแล้วก็บริจาคเนี่ยมันไม่บริจาครอบเดียวเสร็จนะอย่างตัวเนี้ยนะครับ Heroic Emblem เนี่ยเห็นไหมครับพอบริจาค1ครั้งแล้วก็จะมี 2 ครั้งนะครับก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเป็น 3 อย่างเงี้ยครับผมน่าจะสูงสุดที่ 5 นะครับผมเนี่ยเวลาเราบริจาคไปปุ๊บเนี่ยฮะต่อไปมันก็จะให้เรา 5 แล้วถ้าไม่พอเราก็ต้องไปซื้อในตลาดนะครับผมแบบนี้หรือเราก็ไปล่าบอสก็ได้นะครับเนี่ยบริจาคไปปุ๊บนะเห็นไหมหมดละ 5 ครั้งนะครับพวกนี้ก็เหมือนกันนะครับก็แนะนำว่าควรบริจาคนะคือมันเป็นทั้งผลดีกับกิลด้วยแล้วก็เป็นทั้งผลดีกับตัวเราด้วยนะครับสิ่งนี้ห้ามพลาดเลยนะครับในส่วนถัดมาที่ต้องทำทุกวันนะครับไม่ควรจะพลาดคือการล่าบอสนั่นเองครับการล่าบอสนะครับใน Ragnarok M Classic เนี่ยจะถูกจำกัดไว้นะครับโดยที่ MVP เนี่ยเราจะสามารถล่าได้วันละ 5 ครั้งแล้วก็ตัวของมินิบอสจะได้ 10 ครั้งนั่นเองนะครับและเกมนี้เนี่ยบอสจะเกิดพร้อมกันหมดเลยยกเว้นบอสนอกกระดานนะครับผมเกมนี้ต้องบอกก่อนนะว่า MVP และมินิบอสจะแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ก็คือจะเป็นบอสในกระดานก็คือบอสที่เห็นอยู่ในกระดานตรงเนี้ยกับบอสที่เราไม่เห็นในกระดานจะเป็นบอสลับนะแต่จริงๆคนที่เล่น ROM มาก็รู้แหละว่าบอสลับมันอยู่ตรงไหนนะพวกบอสกามบอส Bloody Murderer บอสม้าขาวอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเนี่ยเขาจะเกิดตามช่วงเวลาที่เราไปปลุกเขาขึ้นมาเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าวิงคุณจะเทพแค่ไหนวิงคุณจะเทพแค่ไหนนะครับหรือว่า channel ของคุณมีการแข่งขันสูงหรือเปล่าเพราะว่าการล่าบอสเราต้องล่าให้ครบ 5 ตัวต่อวันเพื่อให้เราเนี่ยได้ของที่คุ้มค่านั่นเอง
Okay.
นะครับผมอย่างเช่นช่วงแรกๆถ้าของแพงๆหน่อยนะครับผมก็จะเป็นพวกแบบ Mistress ที่มีตัว Nine Bracelet นะครับหรือว่า Peony ที่มี Olin Grove เดี๋ยวคลิปเรื่องบอสเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ละเอียดอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าตัวไหนบ้างที่น่าล่านะครับแล้วก็มินิบอสก็เช่นเดียวกันนะครับก็จะมีเยอะมากๆเลยนะครับให้เราเลือกล่าเนาะเยอะมากๆนะครับช่วงแรกก็อาจจะเป็นสโมกี้เนี่ยแหละครับที่มีทั้งการ์ดที่ดีแล้วก็มีตัวของขยะบอสใบสโมกี้ที่หาได้แค่จากตัวเขาเองเท่านั้นครับอีกหนึ่งเรื่องถัดมาที่หลายๆคนกังวลเนาะเพราะว่าหลายๆคนก็โอเคนะเป็นวัยทำงานละทำงานใช้เวลาเยอะไหมเนี่ยก็คือกิจกรรมที่ fix เวลาครับอันนี้สำคัญมากๆเลยนะครับกิจกรรมที่ fix เวลาเกมนี้มีน้อยมากๆครับทุกคนนะหลักๆก็คือสัปดาห์นึงเนี่ยมี guild war แค่ 2 ครั้งครับก็คือวันพฤหัสตอน 3 ทุ่มนะฮะเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะครับอันนี้ก็จะเป็น guild war บ้านแข่งกันยึดบ้านต่างๆนานายิ่งคุณยึดบ้านอะไรอย่างนี้ได้คุณก็จะกิลคุณก็จะยิ่งมีแบบว่าของไปทำพวกอาวุธ god ของ god ได้นั่นเองนะอันนี้ก็จะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราได้บ้านนะครับในวันพฤหัสเนี่ยเราก็จะได้ไปเล่น
Okay.
war ตรงนี้อีกครึ่งชั่วโมงนะครับในวันอาทิตย์นั่นเองตอน3 ทุ่มนะก็จะเป็น war ที่เอา4กิลเนี่ยมาชนกันแล้วก็โซนกันอะไรประมาณนี้นะครับผมเนี่ยก็จะเป็น war นะครับก็วันละครึ่งชั่วโมงเบาๆนะครับแล้วก็ในวันพุธเนี่ยจะมีกิจกรรม UFO Mail นะครับอีกครึ่งชั่วโมงนะตรงนี้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ มี UFO แมวออกมา มีแมวออกมาให้ตี แล้วเราก็ไปเก็บพวกวัตถุดิบต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่เป็น fix เวลาจริงๆเนี่ยมีน้อยมากนะครับ ถ้าเทียบกับเวอร์ชันอื่นๆนะคือคุณสามารถที่จะมาเล่นได้อะมีแค่ 3 วันที่เหลือคุณก็ฟรีๆ อาจจะค่อยไป manage เวลาลงดันกับเพื่อนๆเอง ไปล่าบอสไปฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย ก็เรียกง่ายๆว่ากิจกรรมตรงนี้เนี่ยก็ค่อนข้างสบายมากครับ และตรงนี้เนี่ยยังมีตารางให้ดูด้วยนะครับผมว่าในเดือนนี้เห็นไหมครับ กิจกรรมโคตรน้อยครับ เห็นไหมมีแค่พุธพฤหัสนะครับ แล้วก็วันอาทิตย์นะ ถ้าวันพฤหัสเราไม่ได้บ้าน วันอาทิตย์เราก็ไม่มีกิจกรรมนะฮะ แล้วก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของเกมนี้นะครับที่จะมาเป็นซีซั่นซีซั่นเลยนะครับ ก็คือการแข่งทัวร์นาเมนต์6 vs 6 ครับ โหมดนี้เป็น PVP 66 นะครับ ซึ่งสนุกมากๆทุกคน แต่ก็ไม่ได้เปิดให้เราเล่นกันทุกช่วงนะครับ เพราะว่าอันนี้มันจะมีการแข่งขันเป็นซีซั่น1ซีซั่น2ซีซั่น3 ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็ต้องดูอีกทีนึงนะครับผมว่าเกมเปิดมานะครับ กี่เดือนถึงจะเริ่มมีการทัวร์นาเมนต์ตรงนี้ขึ้นมานะ โหมดนี้ผมบอกเลยว่าอย่าพลาดเป็นโหมดที่ PVP สนุกมากๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ROM Classic ในแต่ละวันนะครับ ถ้าเพื่อนๆเล่นกันจนอยู่ตัวแล้ว หมายถึงว่าไม่มี quest ไม่มีการทำสมุดอะไรแล้วเนี่ย ในแต่ละวันเนี่ยก็ใช้เวลาน้อยมากๆนะครับ เพราะว่าพวกการฟาร์ม การล่าบอส หรือการลงดันเนี่ยคุณ manage เวลาเองได้หมดไม่ได้มีอะไร fix มีแต่วันพฤหัสที่มันจะ fix เรื่องของ war นะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นช่วงของซีซั่น66 ก็อาจจะมี fix เวลาของการแข่งขัน 66 บ้าง แต่ว่าโดยประสบการณ์เนี่ยมันก็จะ fix แค่วันเดียวหรือ 2 วันนะครับที่เป็นช่วงของช่วงแข่งขันเนาะอาจจะเป็นเสาร์อาทิตย์อะไรแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเกมนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับวัยทำงานเนาะไม่ได้มีกิจกรรมแบบช่วงเช้าช่วงเที่ยงที่แบบว่าเราต้องมาเฝ้ารอหรือลงอะไรอย่างนี้เนาะหลาย ๆ อย่างเนี่ยสามารถ manage เวลาด้วยตัวเองได้หรือ manage เวลากับปาร์ตี้ของเราได้นะครับ เพราะนั้นก็จะค่อนข้างอิสระมาก ๆ นะครับผมเพื่อน ๆ ฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับกับการทำ quest ในแต่ละวันนะครับหลาย ๆ อย่างก็ skip ได้อะไรอย่างนี้นะถ้าชื่นชอบยังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันดู หรือถ้าไม่ชอบเห็นกิจน้อยไปก็ลองคอมเมนต์กันมาเข้ามาได้นะเผื่อว่าเกมจะเข้ามาเห็นนะครับผมแล้วก็อาจจะเอาไปปรับเปลี่ยนได้นั่นเองนะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะครับยังไงฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Junqko ได้ทำคลิปต่อ ๆ ไปของเกม ROM Classic ด้วยครับคลิปหน้าอยากให้เป็นคลิปอะไรคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้เลยครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ